ไปดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์การเมืองกันบ้างเมื่อวานนี้มีการแชร์ข้อความกันในเพจหมุดคณะราษฎรว่าหมุดคณะราษฎรอันเดิมเนี่ยที่อยู่ตรงบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า
ครับ
ถูกเปลี่ยนค่ะไปเป็นหมุดอันใหม่พอถูกเปลี่ยนปุ๊บข้อความอันเก่ากับอันใหม่มันก็เลยไม่เหมือนกันทีนี้เกิดคำถามตามมา
อืม
ใครเป็นคนเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่ออะไรกันแน่แล้วมาเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่เพราะว่าทำไมเพิ่งมีคนไปเจอภาพแชร์กันในเพจเมื่อวานนี้นะคะมาดูกันก่อนสักนิดนึงนะคะหมุดคณะราษฎรอันเก่าเนี่ยถูกทำขึ้นในเหตุการณ์อภิวัตสยามตอนปี
ครับ อืม
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหมุดอันเดิมถูกฝังอยู่ตรงบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าอันนี้เป็นข้อความอันเดิมค่ะเขียนว่ายี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เวลาย่ำรุ่งคณะราษฎรก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของคนในชาติ
ครับ
ทีนี้หมุดอันใหม่มาจากไหนก็ไม่รู้ใครเปลี่ยนก็ไม่รู้เหมือนกันคุณแชมป์ข้อความมันก็เลยไม่เหมือนเดิมอันนี้ข้อความอันใหม่ค่ะมีระบุไว้ว่าทั้งวงนอกกับวงในนะไปดูข้อความที่อยู่ตรงบริเวณรอบนอกก่อนความนับถือรักใคร่ในพระรัตนตรัยก็ดีในรัฐของตนก็ดีในวงตระกูลของตนก็ดีมีจิตซื่อตรงในพระราชาของตนก็ดีย่อมเป็นเครื่องทำให้รัฐธรรมนูญของตนเจริญยิ่งส่วนข้อความในด้านในเนี่ยเขียนว่าขอให้ประเทศสยามจงเจริญยั่งยืนตลอดไปประชาชนสุขสันต์หน้าใสเป็นพลังของแผ่นดิน
ครับ อืม
ทีนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครเป็นคนมาเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงเมื่อไหร่ยังไงกันแน่ก็เลยมีการสอบถามไปยังผู้อำนวยการเขตดุสิตคุณบรรลือสุขใส
ครับ
ทางสำนักงานเขตเขาบอกว่าจริงๆรู้แล้วนะคะว่ามีการมาเปลี่ยนหมุดแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนมาเปลี่ยนหรือหน่วยงานไหนมาเปลี่ยนกันแน่ตอนนี้กำลังรอความชัดเจนให้เกิดขึ้นก่อนถ้าหากทราบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะชี้แจงกับประชาชนต่อไป
อ่า นี่นะฮะเราก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมดูว่าหมุดเก่ากับหมุดใหม่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือขนาดเนี่ยอาจจะเท่ากันแต่ข้อความเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนทีนี้ก็เลยเกิดคำถามนะคะว่าแล้วถ้าสำนักงานเขตบอกว่าไม่รู้เรื่องว่าใครเป็นคนมาเปลี่ยนหมุดแล้วจริงๆหมุดมันอยู่ในความดูแลของหน่วยงานไหนกันแน่
อ่า ใช่เราก็เลยไปสอบถามกับอธิบดีกรมศิลปากรครับนายอนันต์ชูโชตินะครับเขาเองก็บอกว่าไม่ทราบเรื่องนี้
ค่ะ
หากมีการเปลี่ยนแปลงข้อความในหมุดขึ้นมาจริงนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องแจ้งให้ทางกรมศิลป์รับทราบเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ที่กรมศิลป์จะต้องดูแลส่วนจุดนี้อยู่ในความดูแลของใครทางกรมศิลปากรเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะเพราะว่าทางกรมศิลป์บอกว่ากรมศิลป์เนี่ยดูแลแค่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าเท่านั้น
นะครับ อืม
ส่วนพื้นบริเวณโดยรอบเนี่ยไม่ได้เป็นอำนาจของกรมศิลปากรทีนี้พอมีข่าวออกมานะคะว่ามีการเปลี่ยนหมุดคณะราษฎรก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวออกมาจากกลุ่มต่างๆอย่างจานิวศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์แกนนำกลุ่มประชาธิปไตยใหม่ระบุว่าถ้าหากว่ายังไม่มีหน่วยงานไหนออกมาชี้แจงความชัดเจนว่าหมุดเก่าหายไปไหนแล้วมาเปลี่ยนหมุดใหม่เพื่ออะไรในวันจันนี้ตัวเองพร้อมกับเครือข่ายจะออกมาเคลื่อนไหวทวงคืนหมุดคณะราษฎรอันเดิม
อืม
ส่วนอีกคนนึงค่ะคุณศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะดำเนินการนำหมุดคณะราษฎรอันเก่ากลับมาไว้ที่เดิมหากไม่ดำเนินการเอากลับมาไว้ที่เดิมเนี่ยจะมีการฟ้องร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
นะฮะ ก็มีรัฐธรรมนูญฉบับแรกเกิดขึ้น
ค่ะ
ล่าสุดฉบับที่ ยี่สิบแล้วแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหมุดเกิดขึ้นด้วย
ฉบับที่ยี่สิบแล้ว ใช่ จริงๆ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าอีก สี่ ปีต่อมา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีการมาปักหมุดตรงจุดนั้นตรงที่พญาพหลพลพยุหเสนา
ครับ
ยืนอ่านประกาศคณะราษฎรค่ะ
อืม